เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เฮ้ยเฮ้ย
เนี่ยเครื่องกุ้งเกิ้งแน่นขนาดนี้ขายได้ยังไงอ่ะร้อยห้าสิบอ่ะ
ไอ้ไอ้นี่ก็น่าจะเออ
ต้มโคล้งปลาสลิดนี่คุณเอาปลาสลิดมาหมดประเทศเลยเนี่ยมันเยอะเงี้ย
เห็นแล้วดูเหมือน
แล้วเดี๋ยวดูดูเครื่องดูเครื่องดูอะไรดิเพื่อนแปะครับเท่าไหร่ครับ
มาทั้งหมู่บ้าน
ผมจำไม่ได้
<laughs> อันนี้เรียกว่าอะไรครับ
เป็นผัดชา
ผัดฉ่าใช่ไหม
ไอ้คำว่าฉานี่มาจากคำว่าผัดลงกระทะเนี่ยพอลงไปแล้วมันเสียงมันฉา
อ่าเป็นยอดมะพร้าว
ยอดมะพร้าว
เอ๊ะเราต้องเข้าไปช่วยล้างจานตอนเลิกปะวะมาแชร์กัน
<laughs> สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมในไทยนิยมชมอร่อยผมวิบูลย์ ลีรัตนจรครับสวัสดีครับวันนี้ขอแนะนำให้คุณรู้จักเพื่อนใหม่แล้วก็มีคนบอกว่าอยากกินข้าวกับเพื่อนเนี่ยมาร้านนี้เป็นเหมือนแบบแนวบ้านเก่าๆเนาะแบบแนวคลาสสิกเท่ๆแบบเนี้ยเหมือนแบบมือเก่าอะแต่ในมือเก่ามักจะมีร้านซ่อนตัวอยู่
ครับ ครับ ใช่
เพื่อนใหม่พร้อมกับอาหารรสชาติที่ทีเด็ดรสมือของเพื่อนพร้อมอยู่แล้วในร้านนี้พบกับคุณแป๊ะเจ้าของร้านกินข้าวบ้านเพื่อนครับ
บ้านเพื่อนครับ
เรามากันถึงที่นี่ครับเป็นเรื่องราวของการกินข้าวบ้านเพื่อนครับเวลาเรามาทานข้าวบ้านเพื่อนเนี่ยนะครับมันก็ต้องมีความสุขมันอบอวลไปด้วยบรรยากาศมิตรภาพและอาหารที่เพื่อนทำให้กินขอแนะนำเพื่อนใหม่ของผมครับคุณแป๊ะปิรัณปัญจโภคากิจครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ดีคร
สวัสดีคัรับสวัสดีครับ
บสวัสดีครับ
ผมไปเห็นชื่อร้านกินข้าวบ้านเพื่อน
ครับพี่
ผมก็เลยอยากได้คุณเป็นเพื่อนเพื่อนแป๊ะตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ก็ประมาณสี่สิบแปด
ครับผมก็ไล่เลี่ยกับพวกเรานะครับ
ไม่แต่ว่าแต่ว่าพี่แป๊ะเนี่ยหน้าเด็กกว่าอายุจริงประมาณยี่สิบปีเมื่อกี้ผมยังทักเลยว่าเพิ่งเรียนจบมาไม่นานหรือเปล่า
ครับ
โอ้
หน้าเด็กมาก
คำว่ากินข้าวบ้านเพื่อนนี่ใครเป็นคนคิดครับ
ตอนแรกมันเริ่มจากว่าตอนสมัยก่อนเนี่ยทำร้านเหล้าครับแบบทำไปทำมาแล้วเราไม่ชอบ
อืม
อุ้ยสมัยก่อนทำร้านเหล้าครับ
ใช่ทำไปทำมาแล้วเราไม่ชอบ
คือหมายถึงคำผับอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ครับผมครับ
เราว่ามันกินข้าวมันน่าจะเข้าท่ากว่าแต่เราก็ยังอยาก
อ่าคือคุณไม่ใช่สายดื่ม
ใช่
ขนาดนั้น
แล้วก็มันก็เหมือนแต่เราก็ยังอยากเจอเพื่อนจากเจอฝูงอยู่
อ๋ออ๋ออ๋อ
มันก็เลยเป็นต้นกำเนิดของชื่อร้านประมาณนี้
แต่ดีนะชื่อเพราะนะกินข้าวบ้านเพื่อน
ครับพี่
พี่แป๊ะทราบไหมสิ่งที่ภาษาวัยรุ่นเรียกว่าทัชใจผมเนี่ยนะประการแรกเลยเนี่ยพอเข้ามาในบริเวณนี้แอเรียนี้แล้วมองเข้ามาในกินข้าวบ้านเพื่อนเนี่ยผมเห็นความคลาสสิก
ครับ อ่า
ครับ
ผมเห็นบรรยากาศที่อบอุ่นเป็นกันเองเห็นความเป็นสวนมีสีเขียวเข้ามาปั๊บเนี่ยบรรยากาศเนี่ยเป็นโต๊ะไม้อย่างนี้นะครับแล้วมันรู้สึกเหมือนเราเข้าไปอยู่ในเรโทร
อ่า
ความย้อนยุค
ย้อนยุคไปหน่อยย้อนยุคไปหน่อย
ซึ่งบรรยากาศแบบนี้เนี่ยกับชีวิตที่เร่งรีบในปัจจุบันของกรุงเทพในเมืองกรุงใจกลางเมืองหลวงอย่างนี้มันหาไม่ได้แล้ว
กินข้าวบ้านเพื่อนเปิดมาสิบสี่ปีแล้ว
ครับ
นะครับผมอันนี้คืออาหารที่เรียกว่าทีเด็ดที่เพื่อนทำมา
อืม
ครับพี่
เรามาแนะนำกันสักนิดหนึ่ง
ครับ
ได้ครับ
เริ่มจากซ้ายมือทางด้านผมก่อนครับผม
โอ
นี่
้
อันนี้เป็นยำผักบุ้งกรอบครับ
ยำผักบุ้งกรอบ
ผักบุ้งเนี่ยนะครับปลูกเองหรือว่าอะไรยังไง
อ๋อไม่ครับปลูกเองคงไม่ไหวพี่
สั่งมาสั่งมา
<laughs> ครับผม
ก็สั่งมาก็ทำความสะอาด
อ่า
เสร็จแล้วก็เอามาทอดแล้วก็
แต่ทอดให้กรอบอย่างนี้ไม่ง่ายนะมันมีความยากอยู่เหมือนกันใช่ไหม
ครับผมก็ต้องมีสัดส่วนของแป้งแล้วก็น้ำที่ถูกต้องครับก็จะได้จะได้ประมาณนี้
ครับ
อันนี้เราทอดน้ำหรือทอดน้ำมันหรือทอดอะไรยังไงเป็นทอดน้ำมันนะ
ทอดน้ำมัน ทอดน้ำมันครับ
ลงลง
เดี๋ยวนะมีทอดน้ำเอาน้ำเดือดๆมาแล้วใส่ทอด
เอามีมีมีบาง บางคนก็กลัวน้ำมันกลัวน้ำมัน
อันนั้นเรียกลวกไหมลูกพี่
<laughs> รับประทานอย่างนี้นะกำลังเป็นเขาเรียกว่าเมนูเพื่อสุขภาพที่คนปัจจุบันเนี่ยชอบมาก
อ๋ออาตมา
ครับหยุดคุณอย่าเพิ่งรับประทานครับเพราะว่าสิ่งที่คุณจะได้เห็นนั้นผมไม่ได้ให้คุณทานแบบผักบุ้งทอดอะไรเปล่าๆอะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่ทีเด็ดคืออันนี้ที่เขาคู่กันอันนี้คุณจะเรียกว่าอะไรดี
เป็นน้ำยำอะครับแต่ทีเนี้ยที่ร้านจะไม่ได้ราดลงไป
น้ำยำ
ไม่ราด
ไม่ราดลงไปก็คือว่าเหมือนแบบว่าพอจะทานก็ค่อยตักทาน
ที่เด็ดคุณแป๊ะอยู่ตรงนี้แหละเห็นที่แรกเรานึกว่าต้มยำกุ้งใช่
ที่มันจะข้นเพราะว่าข้นใส่กะทิ
คนคน
กะทินั่นเอง
ใส่กะทิกับน้ำพริกเผา
อืมเนี่ยกุ้งเนี่ยสดไม่สดนะคุณแบบลองตัดมาออกมาแบบผมเนี่ยนะ นี่ออกมาอย่างเงี้ยถ้าออกมาได้อย่างนี้นะคือแบบกุ้งก็ต้องสดอยู่นะแป๊ะถูกป่ะใช่ไหม
ครับพี่ สั่งทุกวัน
เนี่ยสั่งทุกวัน
ทุกวันเลย
เนี่ยคือถ้าคุณแบบดึงออกมาได้แบบหางกุ้งเงี้ย สดนะครับ อันนี้คุณใช้ชื่อเมนูว่า
ยำผักบุ้งกรอบครับ
ยำผักบุ้งกรอบ ก่อนอื่นต้องบอกคุณผู้ชมว่า ผักบุ้งเนี่ยกรอบจริงแต่น้ำยำนี่ น้ำยำเนี่ยมีรสมีชาติคือตอนแรกนึกว่าเผ็ดเนาะไม่เผ็ด
จะเป็นสามรสสามรส
จะอ่าอ่าจะเป็นสามรส
จะไม่ จะไม่ได้เผ็ดมาก
ไม่เผ็ดมากมันมีความเค็มมีความหวานความเปรี้ยวนิดนึงกำลังพอดีอ่ะมันถึงเป็นน้ำยำไงนะครับแล้วก็
ผมว่า
ลงตัวเมนูแรกอย่างที่เมื่อสักครู่พวกเราทานกัน ยำผักบุ้งราคาครับ
ตอนนี้ขายอยู่ร้อยห้าสิบ
เฮ้ย
ฮะ
อื
โอ้โหเพื่อนเพื่อน
ม
ร้อยห้า
อืม
รัก
สิบบาท
ร้อยห้าสิบ
เพื่อนแปะที่รัก
ร้อยห้าสิบบาทเลยเหรอ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เฮ้ยเฮ้ย
เนี่ยเครื่องกุ้งเกิ้งแน่นขนาดนี้ขายได้ยังไงอ่ะร้อยห้าสิบอ่ะ
ไอ้นี่ก็น่าจะเออ
นี่ราคาเพื่อนนี่ว่ะ
ตอนนี้มาดูจานนี้ครับ
จานที่สองมา
จานที่สองนะครับเมนูนี้เราเรียกว่าอะไรครับ
อันนี้เป็นทะเลผัดพริกไทยดำครับ
เนี่ยคุณดูเดี๋ยวพริกไทยต้องออกมาอย่างเงี้ย นะพริกไทยสวนพริกไทยสดอย่างเงี้ยนะ
พริกไทยเป็นพริกไทย มาเป็นพวง
ดูนะครับอันนี้คุณเรียกว่าทะเลผัดพริกไทยดำ
ใช่
นะครับรวมทะเลนะพูดง่ายๆมีกุ้งมีปลา มีปลาหมึกนะครับผมคุณดูคุณภาพแบบปลาหมึกนะ
อืมอืม
ถ้าคุณชอบสายปลาหมึกผมชอบสายปลาปลานี้เป็นปลาอะไรครับแปะ
ใช้เป็นปลากระพงขาวครับ
ปลากระพงขาวครับผมพวกก้างเกิ้งนี่ออกหมดละ
ขาว
เลาะเรียบร้อย
เลาะเรียบร้อยนะเพราะนั้นผู้ใหญ่ก็มาทานได้อย่างที่บอกเราแบบพาคุณพ่อคุณแม่มาทานแบบพวกผัดพริกไทยดำรสชาติแบบอย่างเงี้ยนะ
ทานได้
ภาษาวัยรุ่นเขาบอกพระเจ้าจอร์จมันยอดมาก โอ้โหเยี่ยมเยี่ยม
ผมชอบตรงไหนรู้ไหม กลิ่นพริกไทยมันเต็มปาก อืม คุณทานไปแบบเต็มปากเต็มคำเนี่ย ความเป็นพริกไทยมันจะกำลังดี
หอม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 
หอม ตัวปลานี่สดรู้เลยว่าแบบเจ้าของร้านคัดสรรมาดูนะ เนี่ยเนี่ยความสดของปลา
อืม
ชิ้นกำลังพอดีคำโอ้โหคนสายพริกไทยดำจานนี้เป็นอีกจานหนึ่งที่อร่อยมาก
ต่อไป
เมนูต่อไป
อันนี้เป็น
หน้าตาเหมือนต้มโคล้งอ่าเรา
ต้มโคล้งปลาสลิด
ต้มโคล้งไอ้ต้มโคล้งนี่ไม่ใช่ว่าคุณจะหาทานได้ง่ายๆนะคำว่าต้มโคล้งคืออะไรก่อนพี่แป๊ะ
จะบอกต้ม หารับประทานไม่
ต้มโคล้งก็จริงๆมันจะใกล้เคียงกับต้มยำแต่ว่ามันจะมีส่วนผสมที่แบบว่ามีการผ่านการเผา
อ่าเนี่ย
การอธิบายเห็นภาพชัดเจนมากว่าอาหารโบราณนะ
ใช่
ปลานี่ปลาอะไรครับผม
ครับเป็นหนึ่งใน
อันนี้ที่ร้านใช้เป็นปลาสลิดครับ
อ่าเนี่ยต้มโคล้งปลาสลิดนี่คุณเอาปลาสลิดมาหมดประเทศเลยเนี่ยมันเยอะอย่างเงี้ยนี่นี่คุณเอามาทำแบบออกรายการมะเนี่ย
ครับ ก็ ใช้ประมาณสองตัว
อืม
โอ้สองตัวแต่คุณทำมาเป็นชิ้นๆ
ใช้ประมาณสองตัว
ดูงี้เหมือน
ใช่แต่เราหั่น
อย่างนี้เลย แล้วเดี๋ยวดูดูเครื่องดูเครื่องดูอะไรดิ
เห็นแล้วดูเหมือน มาทั้งหมู่บ้าน
ใช่
ใช่ดูเยอะนะดูเยอะ อันนี้คือจัดเต็มนะครับเดี๋ยวผมจะลองทาน
นี่แหละคุณติ๊กเขาเขาถึงเรียก
ไม่ได้ทานต้มโคล้งมานานแล้ว แต่ปลานี่คือไม่มีก้างไม่มีก้าง
ไม่มีกลาง ปลาสลิดนี่เรารอกลางเหมือน
อ่าร้านเนี้ยไม่มีก้างนะครับ
ก่อนยอด
ลองเลยนะ
เราตักจานแรกไปก่อนนะครับแล้วเราอยากจะเขาเรียกว่าล้างรส ล้างชาติออกจากปากเนี่ยนะเราก็ซดต้มโคล้งร้อนๆเข้าไปสักสองสามคำนะฮะ
ที่นี่จะบอกว่ารสชาติต้มโคล้งของที่เนี่ยคือกำลังดี
คือที่ร้านเนี่ยเราจะเน้นเหมือนแบบว่าลูกค้าเวลาลูกค้ามาเนี่ยจะแบบมีทั้งเด็กมีทั้งผู้ใหญ่
ครับ
มีทั้งสูงอายุอย่างเงี้ยครับเราก็เลยจะไม่ได้ทำอาหารรสจัดแบบรุนแรงมาก
อืม อ่า อืมอืมเป็นเป็นรสเมืองรสเมือง
ครับแล้วก็เลยจะแบบทานได้ ใช่ทานได้ทานได้ทุกคน
นะครับแล้วก็ รสครอบครัว
รสชาติมหาชน
อ่าเพื่อนแปะครับเท่าไหร่ครับ
อ่า
เอาจริงๆอันนี้ผมจำไม่ได้
<laughs>
ถ้าไม่ร้อยสามสิบก็ร้อยสี่สิบเนี่ยร้อยสามสิบร้อยสาม
ร้อยสามสิบบาทเหรอ
สิบร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบบาทจริงเหรอ
อะไร ปลาเต็มบ่อขนาดนี้ขายยังไงอ่ะ
เฮ้ย
ปลาสองตัว
ร้อยสามสิบบาทได้เหรอ
เฮ้ย
มาถึงเมนูที่สี่
อันนี้ครับผมเนี่ยก็ชอบปลานะ
อันนี้เป็นปลาอะไรก่อน
ใช้ปลากระพงขาวเหมือนกันครับผม
อืม
อันนี้เรียกว่าอะไรครับ
เป็นผัดชา
ผัดฉ่าใช่ไหมที่นี่มีต้มโคล้งที่นี่มียำอะไรเงี้ยนะ คือแบบ อาหารโบราณอยู่นะ
ครับ
อันนี้คุณได้มาจากไหนเนี่ยแบบตำรับอะไรพวกเนี้ย
ผมผมว่ามันอาจจะเริ่มจากชอบก่อนแล้วก็ศึกษาครับว่าเขากินเขาทำกันยังไงร้านนี้เขาทำกันยังไง
ครับ ครับ
อืม
ก็ครูพักหลักจำบ้างแล้วก็
อืม เออ
อ่านตำราบ้าง
ผมว่าสิ่งที่สั่งสมมาจากประสบการณ์ตรงเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด
ครับ
บางทีตำราเนี่ยเราเปิดนะเขาบอกให้ชั่งเท่านี้ตวงเท่านั้นวัดเท่าโน้นเนี่ยทำออกมาแต่ละครั้งนี่ไม่เหมือนกัน
ครับ
แต่ว่าอะไรที่มาจากน้ำหนักมือจากสายตาเราที่กะจากความเคยชินจากความเชี่ยวชาญชำนาญจนกระทั่งกลายเป็นกูรูไอเนี่ยคือสิ่งสำคัญ
จริง
ถ่ายทอดกันไม่ได้ต้องลงมือทำเองด้วยความรักด้วยความสุข
ผมจะมาลองนี้ให้คุณผู้ชมดูผัดชาปลากระพงขาว
มันมาไอ้คำว่าฉานี่มาจากคำว่าผัดลงกระทะเนี่ยพอลงไปแล้วมันเสียงมันชา
ใช่ใช่
นะเราก็เรียกผัดชาอืม เป็นไงพี่อาม
ดีมาก คือปลาดี
เออ
นะครับ
อืม
ความผัดฉ่ามันก็รสชาติสมบูรณ์แบบอะนะคุณต้องมีติดเผ็ดนิดนึง
อืม อืม
นะแล้วคุณต้องมีความเป็นผัดฉ่า เครื่องเทศคุณต้องถึงไง
อืม
นะครับ
คือพวกนี้ทำให้อร่อยเลย
แน่นอนจริงผัดฉ่าปลากระพงขาวราคาครับ
ร้อยหกสิบครับ
โอ้ตายแล้วโอเค
นี่คุณทำราคาผิดมาเนี่ยคุณจบนิเทศคุณไม่ได้จบเศรษฐศาสตร์เนี่ย
เอ๊ะเราต้องเข้าไปช่วยล้างจานตอนเลิกป่าวะ แชร์กันนะ
เขาบอกของคุณมาอยากให้ทานอันนี้เมนูนี้คุณเรียกว่า
ยำแซลมอนครับใส่ปลาร้า
ยำแซลมอนปลาร้าอันนี้คือ
อ่าเป็นยอดมะพร้าว
ยอดมะพร้าวผมก็ต้องขออนุญาตลองรับประทานนี่ดูนี่นะครับ
ท่านผู้ชม รุ่นเด็ก
ยอดมะพร้าวกับแซลมอน
ของแพงของแพง
แต่เป็นปลาร้าที่แบบกำลังดีเลยนะพอมาแบบรวมกันกับยอดมะพร้าวนะแซลมอนนะเข้ากันอยู่นะครับอันนี้ผมเดาเลย
กรอบกรึบเลยกรอบกรึบเลย
แซลมอนถ้ามีตีจากราคาแซลมอนเนี่ย นะสามร้อยไม่แซลมอนเนี่ยแซลมอนก็ไม่ถูกนะ
เออ
สามร้อยห้าสิบ
รู้สึกถ้าจำไม่ผิดน่าจะขายสองร้อย
สองร้อย
โอเคมา
ผมแอบแอบคำนวณแล้วนะครับ ทั้งหมดเนี่ยที่ตั้งอยู่บนโต๊ะบนจานให้ดูเนี่ยนะครับคุณผู้ชมมารับประทานเนี่ยนะแบงค์พันมีทอนนะครับ
โอ้
แบงค์พันยังไม่ไม่ไม่เกินพันเลย
สบายกระเป๋า กลางเดือนก็มาทานได้นะ
อืม
เห็นก็บอกของหวานที่นี่ก็ไม่ธรรมดา
ฮะ
ของหวานแนะนำอะไรดีครับ
ก็ถ้าสั่งเยอะๆจะเป็น honey toast ครับ
ฮันนี่โทส
อันนี้โอ มีด้วย
ไอติมลูกละยี่สิบบาทอุ้ย
เฮ้ย
ทั้งหมดเนี่ยถึงอยากให้คุณผู้ชมได้มาลองชิมไงร้านนี้เป็นอีกหนึ่งร้านที่พลาดไม่ได้ร้านนี้ชื่อว่ากินข้าวบ้านเพื่อนครับ
อยู่บนถนนพิชัยนะครับอยู่ใกล้ๆทางรัฐสภานะครับก็ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสก็แวะมานะครับอาหารก็ราคาไม่แพงฝากอีกร้านนึงนะครับอยู่กินข้าวบ้านเพื่อนที่สาขานนทบุรีนะครับอยู่บนถนนอบตบางไผ่นะครับเอ่ออยู่ใกล้กับสะพานพระรามห้าร้านจะเปิด สิบเอ็ดโมงครึ่งเหมือนครับแต่ปิดสี่ทุ่มปิดดึกกว่าหน่อย
อ่าปิดดึกนิดหนึ่งปิดดึกนิดหนึ่ง
ใช่ครับแล้วก็ขอหยุดวันจันทร์ครับสามารถสั่งทาน Delivery ได้หมดเลยนะครับ
หรือโทรติดต่อเบอร์ตรงที่
อ่าศูนย์สองครับสองสี่หนึ่งแปดห้าสามหนึ่งครับ
พวกเราทั้งหมดขอบอกว่าร้านกินข้าวบ้านเพื่อนไทยนิยมผมว่าอร่อยครับ